เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ NBY ได้เปิดก่อน ว่าไงเจ้าออฟ ท้ายบ้านบังตัดบอลได้ไปบอลมาซ้าย แล้วก็จิ้มอย่างติดบล็อกของเจ้าโน่ออกข้าง วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันลีกนัดที่2นะครับเก็บคะแนนนะครับมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด6ทีมด้วยกัน บอลคืนหลังไปที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเคาะมาให้เบอร์5เบอร์5ได้บอลท้ายบอลบัง พอบอลยิงแดนหลัง ท้ายบังป้าย ท้ายบังได้บอลคุกคิกอยู่บอลป้ายมาแล้วก็ยิงโอ้โห ยังไม่เป็นประตูครับ ติด สัมผัสออกหลังได้เตะมุม ส่งบอลมาให้เบอร์22ป้ายคือหลังไปที่เบอร์5เบอร์5ได้บอล ลื่นนิดนึงแล้วก็ไหลยังไงยกกระโดด โอ้ยประตูขวาได้ออกบอลเร็ว โอ้ย เพื่อนตามบอลไม่ทันท้ายบอลบังยังได้บอลอยู่ ท้ายบอลให้เบอร์2เบอร์2คืน แทงบอล ไป22 22ส่งไปให้ ปีกขวาคืนหลัง ท้ายบางแทงเข้ากลางติดเบอร์10ออกมาไงโอ้ยบอล ยิงใกล้ยังติดประตูออกไหมออกข้างไป ท้ายบ้านบังยังได้เล่นครับ ท้ายบ้านบังเคาะบอลเพื่อแตะ ลงไปที่ คืนบอลมาทางกลับซ้าย เบอร์2กระชากขึ้นไปกลับซ้ายแล้วก็ยิง เข้ากรอบ ด้านข้าง เป็นเร็วครับจะออกปาบอลไปแล้วกดยิงโอ้ย วันนี้ผู้รักษาประตูเหนื่อยแน่นอนครับทั้งสองฝั่งเพราะต้องวิ่งเก็บบอลที่ออกจากด้านหลัง ไปบ้านบังได้บอล ออกบอล ไปแล้วโยกขวาแล้วก็ยิงเรียบร้อยโอ้โห สวยงาม go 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 1-0ครับท้ายบ้านบังออกนำ NBY 04ท้ายบ้านบังโหรู้สึกว่าจะตึงเลยนะเนี่ย เท่าที่ดูจากนักเตะแล้ว เอาละครับเกมเดินต่อครับ NBY ไม่ยอมแพ้ แต่ก็ยังไม่ห่างสูสีครับ ท้ายบ้านบังตัดบอลได้โยกโดนตัดบอลได้ คือหลังไป นี่ก็เป็นสนามซ้อมแข่งของเราดีๆนะครับ เพื่อพัฒนาของ NBY ตรงคืนหลังโอ้โห นี่ครับเป็นลูกเตะมุมของท้ายบ้านบัง
โอบาบาลง
ยิง เข้าไปเข้าเอา go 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 2-0ฮะใครว่าเข้า
ตั้งครับ
โอเคขอโทษครับไม่เข้าครับ เว้ยช่วยกันดูแม่อย่าดูผิดแม่ วันนี้ต้องช่วยกันดูนะครับยังไม่เข้านะครับยัง 1-0 นะครับ
แอน
ไปแล้วจะเอาไปไงยิงกดมังอย่างติดอยู่
โลสองหนึ่งแล้ว
เบอร์ 22ได้บอลเบอร์22โยกไปขวาใต้อยากได้บอลอยู่ แทงบอลเข้ากลาง ตัดบอลได้ NBY แทงบอลไม่จะออฟจะออฟว่าไง ล็อกง่ายๆแล้วก็ยิงโอ้ยประตูออกมาเซฟ ขวางตัวเซฟไว้ได้
เอาดิ
หายตัวแสบไปไงซ้ายหรือขวาป้ายมาซ้าย
ยิงมันหาแมง
โดนตัดบอลออกข้างไป
เนี่ยอะไรอ่ะ
เล่นต่อ หายตัวแสบตัดโยกเข้าไป คืนหลัง ท้ายบ้านบัง ท้ายบ้านบังโยกไปทางขวาอยู่ไหมไม่อยู่จับบอลแป้งออกข้าง NBY 04ได้เล่น
มึงเป็นยังไง เนี่ยอะไรอ่ะ
ยังคุกกิกอยู่ครับโยกเอา นิดเดียว
เกิดยัง ทุกอย่าง ทำได้ยังไง
หนึ่งสั้นครับ
เหลือใส่ที่เกลือ
ท้ายบ้านบัง ท้ายบ้านบังเตะเข้ากลาง วันนี้สนามก็จะแคบๆนิดนึงนะครับความยาวก็จะยาวนิดนึงต่างจากหนองบัววง
ไอ้กระบ้า
เอาแล้วก็โอ้โห จิ้มเข้าไปอย่างสวยงาม
ส่งแบ่งมันเล่นหน่อย
go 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 2-0ครับท้ายบ้านบังออกนำ NBY 04
ไม่ใช่ตอนแรกตอนแรกจะยื่นกับมึงเหรอ กะ อ๋อ ประตูสองคนอ่ะเอาดีๆเลย
ครับเกมเดินต่อครับ ผ่านไปแล้ว6 นาทีครึ่ง
เรือบังมันก่อน
เราจะแข่งครึ่งละ12นะครับ รวมทั้งหมด24 นาที
ก็ตีเนี่ยใหญ่ดีเรือใหญ่ดีเรือใจตัวดีเรือใจตัวดี
ไปเลยครับเป่าแล้วครับ เจ้าออฟ กดโอ้ยยังติด
ไอ้ปื้มนี่นะ
บอลเข้ามาให้เบอร์7ตัดบอลได้
เฮ้ย ปื้มปื้ม
Y04 โยกไปซ้ายแล้วก็
เฮ้ยโอ้มึง เฮ้ย
กระดกมา
ใจยิงอ่ะ
เพื่อนไม่เติม สายบ้านบังมาทางซ้ายกระชากขึ้นมาทางกลางซ้ายครับด้วยเบอร์2 เบอร์2กระชากไปซ้ายอีกแล้วก็
เฮ้ยสิ่งกัน จ่ายไปนะ ไม่ได้
โอ้ย
ก็สิ่งนี้อ่ะ
BY04 ตัดบอลได้ขึ้นเกมไปทางกลับซ้าย เตะแทงเข้ามา สายบ้านบังตัดบอลได้คืนหลัง
โอ้ออกมาเป็นไร
สายบ้านบัง เตะเข้ากลาง สายบ้านบังเตะไปทางขวา
เฮ้ยที่นู้นอ่ะ
NBY 04สกัดออกข้างไป
อะไรไม่ยอม
บอลเป็นการเล่นของ ท้ายบ้านบัง ท้ายบ้านบังเล่นสั้น
ไปนะ
บอลจ่ายชิ่ง 1-2 โยกเข้าขวาเอาฟาวครับ
ยอมเลย ใครเหนื่อยเฮ้ยกาวใหญ่เลย ดังหนาเลย พูดอยากเลย
เอาครับกดยิงโอ้ยประตูยังเซฟออกมาได้ ใช้ขาเซฟออกมา NBY 04ขึ้นเกมเร็วเอาหลุด4ครับตอนนี้ว่าไงมีไหมโอ้ยยิงตรงประตู ยืนเซฟได้ ระบบแขนไปนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เก็บแล้ว
ลงไปเจ็บเลยเนี่ยเอาแล้วก็เป็นการเตะมุมของ NBY 04โอ้ยเพื่อนไม่เติม NBY 04คว้าบอลได้ผู้รักษาประตูออกบอลเร็ว
เอื้อเอื้อใจเอื้อนี่
NBY 04โยกบอลแล้วก็ยิงเลย บอลหลุดออกไป
เอ้ยใครเหนื่อยเลยใครเหนื่อยหรอ เฮ้ยยายไปไหนเลย
ออกบอลสั้น ว่ายังไง NBY 04
เอื้อมึงเรียนไหนเอื้อ แต่มึงนี่กีแลนหัวดิเฮ้ยมึงอยู่ตำแหน่งไหน มึงเอาไก่น่ะ
ยกเอายังติดเอา1ต่อเดียว1ต่อเดียว1ต่อ1ไอโยกโอ้ยติด บุกอีกครับ อีกหลุดมาได้โอ้ยโดนตัด โอ้ติดเสายังไม่มีประตูที่3ยิง อ้าว ประตูวันนี้ทำงานหนักครับประตูของ NBY 04 เป็นลูกเตะมุมของท้ายบ้านบัง ยก เวลาเดินต่อแล้วครับ กดยิง ติดโยเอาตัดบอลได้ NBY 04 ขึ้นไป กระชากขึ้นไปเอาหลุด2แล้วก็โอ้ยจ่ายไม่ผ่านอีก บอลยังดึงติดอยู่ คืนหลังไป ไปถึงผู้รักษาประตู ยกยังติดออฟครับ ท้ายบ้านบังจะได้เล่น จากริมเส้น เหลือเวลา1 นาทีครึ่งแรกครับ
ไอ้กาละ
ยกยังไม่ผ่านนิดเดียว ติดออกข้างไป ถ้าพักขึ้นบีจีรีบเอาโทรศัพท์เข้าร่มตรงนี้เอามาวางนะครับ เพราะว่าเราต้องถ่ายต่อเนื่อง เอาละครับเป็นการเตะ เขาเล่นของท้ายบ้านบัง เตะโยกขึ้นไป ยังติดออกข้างไป ท้ายบ้านบังได้เล่นอีกครั้งจากริมเส้น ท้ายบ้านบังได้บอลคืนไปที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูคืนไปที่กราบขวาโยกขึ้นไปประตูขวาบอลได้หน่วบอลเร็วมาที่เบอร์10 NBY 04อยู่ในแดนกลางโดยตัดบอลได้ด้วยเบอร์22ของท้ายบ้านบัง ใบเหลือง1ใบ ออฟ หมดเวลาครึ่งแรก ครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วเตะเปิดยาวเข้าป่าเลยครับลูกแรก ก็จะเป็นงานหนักของประตูครับต้องเดินไปหาลูกบอล เพราะสนามมาตรฐานยังได้อยู่ เล่นสั้นครับ NBY 04 บอลอยู่ที่เจ้าออฟออฟป้ายไปขวาเอาเล่นระบบ 2-2 แล้วครับตอนนี้ปรับหมาก ออฟได้บอล บอลดีโจโน่ ป้ายมาให้ออฟ ทีมนี้ก็เป็นทีมปั้นเหมือนกันนะครับทีมเดิมๆ พยายามปั้นน้องๆขึ้นมา ออฟว่าไง2-1ผ่านไหมโอ้ยผ่านเป็น MBY 04ได้เล่นจากริมเส้น
ตัวไปอ่ะ ตัวไปวะ
ยิงโจโน่ว่าไงโอ้ยเฉียดเสาไปนิดเดียว โจโน่ได้เปิดแล้วครับตอนนี้ แต่ทักทายก่อนครับ เห็น ท้ายบ้านบังได้บอล ถึงบอลอยู่ในแดนตัวเอง ทุบจิ้มออกหลังไป ท้ายบ้านบังได้บอลโยกเข้ามาโอ้ฟาวครับ เกี่ยวข้อเท้า ท้ายบ้านบังเล่นเร็ว ถึงบอลไปทางกลับซ้าย ขึ้นหลังไป ท้ายบ้านบังแทงบอลเข้ากลาง มองหาเพื่อน แล้วกดเลยโอ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วเฉียดเสาประตูออกไปนิดเดียว บอลเป็นของ MBY แทงบอลไปไม่ผ่านเบอร์10เบอร์10ได้บอลโยกเข้าตัดเข้าโอ้ยลื่นโอ้โห จ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนลื่นครับ หลังหักเลยลูกนี้จ่ายย้อนหลัง วางบอลไปโอ้ยบอลออกหลัง ท้ายบอลบังได้บอล แทงมาให้เบอร์22ยกไม่ผ่าน ยังได้บอลอยู่ปลายบอลไปทางกราบซ้าย บอลอยู่ที่เบอร์10เบอร์10ลากบอลเข้ามา ปลายบอลขึ้นหลัง ยกเข้ากลาง แล้วก็โดนตัดบอลได้เอาบอลที่เบอร์10ของ MBY 04แทงบอลไม่จะออฟไม่ถึงโดนตัดบอลได้ก่อนเบอร์10กระชากขึ้นไปห่างลงไปซ้ายเอาแล้วแล้วก็หลบอีกครั้งแล้วก็เบาๆแล้วก็โอ้โหเกือบเตะออกเข้าไปแล้วครับ go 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 3-0เกมเดินต่อครับออฟสับไกลโอ้ยจนผ่านแล้วก็ยิงโอ้ยเข้าทุ่งนา โอ้ยลูกเสียวๆมาบ่อยครับตอนนี้ งานช้างของผู้รักษาประตูครับต้องวิ่งเก็บบอล พี่ทำไมมันแอดอย่างนั้นโทรศัพท์พี่เอาตั้งตรงๆไม่ได้เหรอเนี่ยพี่มามองดูเนี้ย มันแอด
น่าขึ้นต้นไม้มากกว่าเด้
เอาเข้าร่มก่อนนะเอาไปเก็บบอลเอาเข้าร่ม
มาแล้ว
เอานะครับได้เล่นต่อครับ สายบอลบังออกบอลในแดนตัวเอง ออกบอลครับ สายบอลแทงมาขวา ขวาป้ายไปซ้าย เอากลางเบอร์22ได้บอลกระชากไปซ้าย กระชากซ้ายอีกไม่ผ่านครับติดเจ้าโน่โน่ตัดบอลได้เอาแล้ว3-1ลุกแล้วจะจ่ายจะยิงจ่ายไปขวาแล้วก็โอ้โหไปแล้วแล้วก็หลอกยิงแล้วก็ยิงโอ้โห ติดสกัดออกหลังได้เตะมุม เอาแล้วครับได้เปิดเกมบุกสายไปแล้วครับตอนนี้สำหรับ BNY 04นะครับ ยกโอ้ติดสกัดอีกครั้งหรือเปล่าครับ ได้เตะมุมอีกครั้ง ได้เตะมุมอีกครั้งครับ เล่นสั้น ออกได้บอลแล้วครับ NBY 04กระชากไปซ้ายโอ้โหยาวไป ไป ยก โอ้โหออกหลังไปก่อน เตะยิงยังติดอยู่ครับ โอ้ท้ายบ้านบางมีแต่ตัวสูงๆ เอาละครับได้บอลอยู่ท้ายบ้านบางเตะมาติดไหมติดโอ้โห เอาบอลทันเตะบอล ได้บอลอยู่ที่เจ้าโน่ว่าไงโดนสกัดออกข้างไป NBY 04ได้บอล เล่นเร็วโอ้ย ไปเปิดบอลเข้าไปครับบอลหลุดออกข้างไปสายบอลบังได้เล่น เหลือเวลา5 นาที ท้ายบ้านบังเคาะบอลให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู แทงบอลเข้ากลางบอลอยู่ที่เบอร์7เบอร์7กระชากขึ้นทางขวา บอลออกข้างไปก่อน ยกโอ้ยจับบอลไม่อยู่ เตะบอลไป ที่กลางซ้ายท้ายบ้านบังคืนมาที่เบอร์10ท้ายบ้านบังยังได้ครองบอลอยู่บอลที่เบอร์10แทงเข้ากลาง โยกไว้โยก ปั๊มประตู หลอกเล่นสั้นครับบอลโยกไปข้างหน้า โอ้โห ติดเซฟผู้รักษาประตูออกหลังได้เตะมุม ประตูออกมาปิดมุมยิงได้ครับไม่งั้นก็โดนเสาแรกเลยประตูยังมี ความว่องไวครับ ความว่องไวคล่องแคล่ว โยกบอลขึ้นไป หักอกแล้วก็กดยังติดอยู่ ออกปั๊มบอลออกมาได้ เอาลูกเดียวไม่ถึงโอ้โหเบอร์8เหลือนิดเดียว
ไอ้ก็
ลากบอลไปครับท้ายบ้านบัง3หลบ3 ไม่ไหวต้องคืนหลังไปบอลอยู่ที่เบอร์10ท้ายบ้านบังยังได้ครองบอล
เพื่อนกูคนเดียวอยู่กูบอกแล้ว ยังเรียนอยู่สิเหรอ
แทงมาให้เบอร์2เบอร์2เตะติด
นั่นนี่อ๋อไปไหนเฮ้ย
NBY 04 ได้บอล เอาเป็นการบุกของ ท้ายบ้านบังขึ้นไปติด NBY 04เบาๆครับระวังด้วย มาดูได้บอลครับ ประตูขึ้นมาเล่นครับ เอาละครับ open play มาแล้วสำหรับทีมท้ายบ้านบัง กด โอ้โห go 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 ยิงยัดเข้าไปเลยครับประตูเซฟแต่ไม่อยู่จริงๆ4-0ครับท้ายบ้านบังออกนำ NBY 04เหลือเวลา2 นาทีครึ่ง ได้บอลอยู่ครับ NBY 04ค่อยๆขึ้นเกมมาแทงบอลไปทางกลับขวา ดึงบอลไม่ทัน โอ้ขายาวจริงโอ้โห ออกดักบอลมาได้ แทงบอลไม่ผ่านอีกโยกโอ้โหหลุดเบอร์22ยิงโอ้โห ซัดเข้ากลางประตูไปเลยครับ go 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 5-0ครับ
มึงก็เล่นดีๆวะมึงอย่าลนหน่อยเฮียเล่นปกติน่ะ
เอาครับเหลือเวลา2 นาที ไปครับเบอร์10ว่าไงได้บอล บอลได้ป้ายไปขวา
ถามมึงส่งเอาเฮียเออ้
โอ ยไม่ทันห่างตัวไป
ถ้าหัวแซมขาสั่นเอาก็ได้ดอกเฮียมึงส่ง ที่ไม่ทำโดมนะ ส่งดอกยิงโหลดเฮียมึงแพ้อยู่แล้วนี่ ต้องไปเผื่อยังเอา ต้องไปกับแพ้เฮีย
เบอร์ 10 ยิงโอ้ยนิดเดียวประตูสกัดออกหลังติดเซฟได้เตะมุมครับ
ก็ได้ ตายเกิดไหมอ่ะ โอ้โห
นิดเดียวครับ เป็นลูกเตะมุมของ NBY 04โยกเข้ามากดโอ้โห บอลย้อยข้ามคานออกไป เบอร์10พาบอลไปทางกาบขวาเรื่อยๆลากเข้ากลาง แปะไปทางขวาแล้วกด โอ้โห บอลยิงกุกกิ๊กครับ
ไอ้คนยิงสู้ๆอยากคุยเรากูต่อแทนน่ะ
โยกเข้ายังได้บอลอยู่เอาแล้วไปไงดึงบอลไปทางขวาเอาแล้วครับเป็นการบุกของ
โอ้
NBY แล้วได้บอลอยู่
เอาบอลว่ะ
แทงบอลไหลไปว่าไงไม่เฮ้ยโอ้ยนึกว่าเข้าไปแล้วยังครับเฉียดเสาออกไป
นะครับปีนี้ไปครับ